และวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ Foot Locker นะครับสาขาสยามเซ็นเตอร์นะครับซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวรองเท้านะครับในช่วงของงาน Grey Day นะครับถ้าเพื่อนๆหันไปเห็นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็น display นะครับที่สวยงามอย่างนี้นะครับซึ่งก็ไม่ทราบว่าบริษัทไหนทำนะครับสวยมากๆเลยนะครับผมโอเค รุ่นที่เราสนใจเนี่ยนะครับมี สอง รุ่นด้วยกันนะที่มาไฮไลท์ในงานนี้นะครับตัวแรกเนี่ยก็คือรุ่น เอ็ม พัน นะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นรองเท้าในยุค หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับข้ามสู่ปี สองพัน นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้แฟชั่นของยุค วาย ทู เค เนี่ยกำลังมาแรงนะครับส่วนใหญ่เขาจะใส่รองเท้าแบบนี้กับ baggy jeans นะหรือเป็นเสื้อ oversize หรืออะไรลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือ New Balance เก้าศูนย์หกศูนย์ นะครับอันนี้ก็เป็นรองเท้าในยุค วาย ทู เค เช่นเดียวกันนะครับรองเท้าทั้งหมดนี้นะครับถ้าเอามาแต่งตัวในสไตล์ oversize นะมันก็จะเหมาะมากๆนะครับแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ในต่างประเทศเนี่ยก็ใส่ลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะนะครับรายละเอียดของรองเท้ารุ่น เอ็ม พัน นะครับสังเกตนะครับว่าตัว upper ทั้งหมดเนี่ยเขาจะใช้เป็นสี silver อย่างเงี้ยนะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเราก็มองว่าสีลักษณะนี้มันจะเป็นสีของยุค millennium นะครับซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ก้าวผ่านระหว่าง หนึ่งเก้าเก้าเก้า สู่ สองพัน นะครับเขาต้องการเอาอะไรที่มันดูเป็น high technology เข้ามานะครับแล้วก็พื้นของเขาเนี่ยนะครับในรุ่นนี้มันจะค่อนข้างหนาๆอย่างนี้เลยนะเพื่อแบบว่ารองรับแรงกระแทกนะครับเขาใช้เทคโนโลยีชื่อว่า Absorb นะครับซึ่งตรงนี้รับรองนะครับว่าตัวนี้เดินใส่สบายนะครับแล้วก็ตรงบริเวณพื้นเนี่ยครับตรงพื้นเอาโซของเขาทั้งหมดเนี่ยตรงนี้คือเขาก็ได้จัดโครงสร้างเอาไว้นะครับเพื่อสำหรับการรองรับแรงกระแทกไว้แล้วนะครับรับรองว่ารองเท้าคู่นี้ใส่สบายแน่นอนนะครับและสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่น New Balance เก้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ยนะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็เป็นรองเท้าในยุค วาย ทู เค เช่นเดียวกันตัวนี้เขาก็ใช้เทคโนโลยี Absorb นะครับในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกนะครับแล้วก็เนี่ยครับสังเกตดูว่าตรงนี้เขาจะมีแถบตรงนี้โอ้โหแบบว่าเป็นแถบสะท้อนแสงนะครับที่ทำมาเป็นผลึกอย่างเงี้ยนะครับสวยงามแล้วก็ดูไฮเทคมากนะครับในยุคสมัยนั้นนะแล้วก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่แบบว่าตัวองค์ประกอบลักษณะของรองเท้าของเขาเนี่ยเขาดีไซน์ได้แบบว่าค่อนข้างที่จะเท่มากๆนะครับเหมาะกับการแต่งตัวในสไตล์เสื้อ oversize นะครับหรือเราจะลองในอีกลักษณะอื่นๆแบบไหนก็ได้นะครับในหลายๆรูปแบบที่เราพอใจจะแต่งอันนี้ลอง fitting เอ็ม หนึ่งพัน ให้ดูแล้วนะครับภาพรวมของมันเนี่ยมันดูมันดูแบบว่าถึงมันจะเป็นยุคที่ค่อนข้างที่จะเป็น millennium นะแต่พอเอามาใส่เนี่ยใส่กับ item คลาสสิกหรือใส่อะไรเงี้ยขึ้นมาเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วมันมันก็ดู overall มันก็ดูเข้าเหมือนกันนะเพื่อนๆคือแบบว่าเนี่ยครับรองเท้ามันเป็นรองเท้าแนวแบบว่าย้อนยุคไปประมาณ สองพัน นะครับส่วนการแต่งตัวของเรามันก็เป็นแนวคลาสสิกคลาสสิกนิดหนึ่งเออมันก็เป็นอะไรที่ใส่ออกมาแล้วมันก็ดูมีความแปลกใหม่ดีนะครับผมและที่สำคัญนะครับเทคโนโลยี Absorb ของเขาเนี่ยมันนุ่มมากนะคือมันเหมือนกับพอเวลาเราเหยียบเข้าไปแล้วเนี่ยมันเหมือนมันได้รับแรงที่แบบกลับคืนขึ้นมานะครับตัวนี้รับรองว่าใส่สบายแน่นอนนะใส่ไปเดินต่างประเทศอะไรเงี้ยใส่สบายแน่นอนครับส่วนรุ่นนี้นะครับก็คือรุ่น เก้าศูนย์หกศูนย์ นะเพื่อนๆตัวนี้ Absorb ของเขาเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวการกระจายแรงของตัวเท้าเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะเพราะว่าตัวพื้นเท้าของเขาเนี่ยกว้างมากๆนะครับตัวนี้ก็ รับแรงกระแทกได้ดีนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าตัวนี้มันน่าจะเหมาะกับการใส่คู่กับ baggy jeans ใหญ่ๆ หรือเสื้อที่ตัวใหญ่ๆหน่อยนะ พอดีวันนี้ผมใส่เป็นกางเกงขากระบอกตรงมา มันอาจจะดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่น เอ็ม หนึ่งพัน ที่ได้ใส่ไป และนอกจากรุ่นที่ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ ก็ยังมีรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้คือรุ่น เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับผม ซึ่งสีของเขาเนี่ยออกมาเป็นสี Grey Day เลยนะ สีของเขาเนี่ยออกมาสวยมากๆนะครับ แล้วก็จะมีรุ่น เอ็ม พัน อีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบสีเงินเงินแบบ millennium นะเขาก็ทำออกมาให้เป็นโทนเทาอ่อนสลับเทาเข้มอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบความฉูดฉาดรุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับรองเท้า New Balance ในคอลเลกชันนี้นะครับก็สามารถมาลองได้นะครับที่ Foot Locker นะครับทั้งสองสาขานะก็มีสาขาสยามเซ็นเตอร์นะครับและอีกสาขาหนึ่งก็จะอยู่ที่ M Sphere นะครับสินค้าก็จะมีเรื่อยๆนะครับจนกว่าสินค้าจะหมดเลยนะครับในคอลเลกชันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทาง Foot Locker มากๆนะครับที่เปิดโอกาสให้เรามารีวิวของนะครับผมวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
Eakko.